ส่วนวันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 12 แล้วนะคะ ก็จะเป็นส่วนของการ เช็คชื่อนักเรียนนะคะ เป็นการเช็คชื่อเข้าเรียน ซึ่งจะประกอบด้วยเมนูย่อยๆนะคะ ก็จะเป็นเมนูเช็คชื่อ เมนูส่วนของการตรวจสอบการเข้าเรียน และชาร์ตการ เข้าเรียนของนักเรียนในแต่ละคาบ นะคะ ซึ่งคุณครูก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการออกแบบและการเชื่อมโยงตารางนะคะที่เกี่ยวข้องต่างๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลยนะคะ บันทึกการขาดเรียน ก็จะประกอบด้วย การเช็คชื่อ การขาดเรียน และก็ชาร์ตขาดเรียน นะคะ เมื่อได้มาที่ Application ที่คุณครูได้ทำเอาไว้ ก็เข้ามาเพื่อที่จะไปที่ฐานข้อมูล ในส่วน Data คลิก ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วไปที่ View Source เพิ่มแผ่นงานนะคะ ขึ้นมาเป็นแผ่นงาน เช็คชื่อนะคะ มาที่เพิ่มแผ่นงาน ให้ตั้งชื่อว่า Checking นะคะ ในแผ่นงาน Checking นะคะ ในการบันทึกการขาดเรียนนะคะ ในการบันทึกการขาดเรียนเนี่ย ก็ มีส่วนที่ อาจจะต้อง มีส่วนที่จะต้องเก็บข้อมูลก็เก็บอย่างนี้นะคะ คอลัมน์แรกก็จะเก็บวันที่ เก็บห้อง วิชา เลขประจำตัว ชื่อสกุล และการเข้าเรียน ในส่วนห้องวิชาเลขประจำตัวชื่อสกุลตรงนี้นะคะ ข้อมูล มาจากตรงไหน ผู้ กรอกข้อมูลเนี่ยผู้ใช้งานไม่ต้องกรอกข้อมูลตรงนี้นะคะ มันจะเกี่ยวโยงกับแผ่นงาน Students นะคะ ก็จะ เป็นการหาข้อมูลแบบมีเงื่อนไขนะคะ โดยค้นจากห้อง และค้นรหัสวิชา จากนั้นก็มาค้นในส่วนของ เลขประจำตัว และชื่อสกุล เป็นการค้นแบบมีเงื่อนไข ก็จะต่างจากวิธีที่เป็นการ ค้นข้อมูลที่เราเคยทำคือเช่น กดรหัสวิชาก็จะปรากฏรายละเอียดของวิชานั้นขึ้นมาเลยนะคะ วิธีนี้จะเป็นการ ดึงข้อมูลแบบมีเงื่อนไขนะคะ ต้องเงื่อนไขตรงกันถึงจะ มาแสดง ก็สลับมาที่ Appsheet Data New Table เลือกมาจาก Google เลยนะคะ Teaching ก็จะเห็นว่า จะมี ที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะคือ Checking เข้ามาแล้ว Add this table ก็จะได้ ข้อมูล ฐานข้อมูล Checking ก็มา กำหนดเรื่องคุณสมบัติของฐานข้อมูลต่อเลยนะคะ กำหนดวันที่ ในการเช็คก็ วันที่กำหนดชนิดเป็น date ห้องเนี่ย เราจะต้องดึงข้อมูลมาจาก ชีต students ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ เราก็จะไปค้นข้อมูลในส่วนของ student ที่ห้อง ก็ต้องมาเช็คที่ data validity นะคะในส่วนของ valid if เช็คเงื่อนไขนะคะว่า เงื่อนไขเนี่ย ในแผ่นงาน students เนี่ยนะคะ โดย นำ ข้อมูลห้อง โดยนำข้อมูลห้องไปเช็คนะคะ ว่าข้อมูลห้องเนี่ย ตรงตามที่ต้องการไหม นะคะ ก็ใช้ข้อมูลห้องเป็นตัวเช็ค วิชาก็เหมือนกันนะคะก็จะต้องไป ตรวจสอบอีกเมื่อได้ห้องแล้วเช่นม.5 5/9 ก็ต้องไปดูว่าห้อง 5/9 เรียนวิชาอะไร นะคะ รหัสวิชา คลิกที่ Done นะคะเลขประจำตัวก็เหมือนกันนะคะก็จะไปดึงมาจาก แล้วก็เลขประจำตัว ชื่อสกุล จากนั้นก็มาเช็คในส่วนของ การเข้าเรียนนะคะก็อยู่ที่การออกแบบนะคะว่า จะเช็คเฉพาะนักเรียนที่ขาดเรียน นะคะ หรือจะเช็คนักเรียนทั้งหมดนะคะในที่นี้ขอเช็คนักเรียน เฉพาะนักเรียนที่ไม่เข้าเรียนในสาเหตุต่างๆ ตรงนี้ก็จะกำหนดเป็น enum ในส่วนของ enum ในส่วนของ enum นะคะก็ เลือกที่จะให้แสดงผลแบบไหนนะคะ เลือกเป็น button นะคะ เมื่อกำหนดในส่วนชนิดของข้อมูลเสร็จแล้วก็ให้มาในส่วนของ การกำหนด ตรงนี้นะคะว่า แต่ละช่องนี้แต่ละคอลัมน์นี้นะคะ เราต้อง จะต้องกำหนดว่า มีความจำเป็นที่ต้องกรอกไหมก็คิดว่าทุกข้อ นะคะ ห้ามเว้นจะต้องกรอกหมดเลย ทุกรายการนะคะ มีความจำเป็นจะต้อง กรอกนะคะห้ามเว้นว่างไว้โอเค ในส่วนของวันที่ นะคะ ถ้าเราต้องการให้มันแสดงวันที่ปัจจุบันไว้เลยนะคะ ในส่วนของ initial value ตรงนี้ ย้ำอีกครั้งนะคะ ก็มาที่ กำหนด ในส่วนของ today นะคะ แล้วก็ save ตรงนี้เดี๋ยวระบบจะได้เซตวันที่นะปัจจุบันให้เลยจะได้สะดวกในการใช้งานนะคะ ก็คลิกที่ save ก็มาที่ UX เพื่อที่จะสร้างหน้าจอออกแบบขึ้นมา New View นะคะตั้งว่าเช็คชื่อ เช็คชื่อดึงมาจากฐานข้อมูลชื่อ checking นะคะ ก็เลือกที่ deck นะคะ ก็มาเพิ่ม ในวันที่ 13 สังเกตนะคะถ้าเราเลือกไว้ที่ ในส่วนของห้องนะคะ เลือกแบบ text ปกติเนี่ยเลือก text ไว้ เลือก text ไว้เนี่ยเมื่อจะใช้งานเราจะต้องคลิกที่ drop down อย่างนี้นะคะ 5/9 คลิกเลือกวิชา เลขรหัสประจำตัว ก็ต้องดูว่าเลขประจำตัว คนไหน สังเกตนะคะว่า ถ้าแบบนี้ คุณครูอาจจะไม่ค่อยสะดวกในการเลือกเราต้องจำรหัสนักเรียนนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำในการปรับเพิ่มเติมนะคะ ว่าจะปรับยังไงให้ใช้งานได้ง่าย ๆนะคะ สมมติว่า ก็ยืนยันชื่อสกุลขึ้นมา จากนั้น การเข้าเรียนสมมติว่าขาดเรียน นะคะเสร็จแล้วก็เซฟ นะคะก็เซฟข้อมูล ตรงนี้เราก็จะได้ ข้อมูลในเรื่องของการ ในส่วนของการเช็คชื่อ นะคะ ในส่วนของการเช็คชื่อ ในส่วนของการเช็คชื่อเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวเอาไปไว้ในเมนูก่อนแล้วกันนะคะให้ไปไว้เดี๋ยวทุกรายการที่เราออกแบบวันนี้จะเอามาใส่ไว้ในส่วนรายการของเมนูส่วนบนนี้ก่อน นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าเนี่ยมีการเช็คชื่อ ในวันที่ 13 มกราคมของ 5/9 นะคะ คลิกเข้าไปก็จะมี ข้อมูลนี้ค่ะ ในการเช็คชื่อเห็นไหมคะว่า เราต้องการจะ ให้ ในส่วนของรายการเช็คชื่อก็ขอปรับข้อมูลนิดนึงนะคะ จากที่กำหนดเป็น deck ก็ขอเปลี่ยนเป็น table แล้วกัน นะคะ ปรับเป็นส่วนของ table เมื่อปรับเป็นส่วนของ table ในการเช็คชื่อเราควรจะเรียงยังไงนะคะ ก็ควรจะเรียงตามวันที่ใช่ไหมคะ หรือจะเรียงแล้วก็จากนั้นก็เรียงเป็นห้อง นะคะ ต้องการจะกรุ๊ปไหมนะคะก็อาจจะกรุ๊ปรายห้องไว้ ห้องเดียวกันให้ เช็ครายชื่อได้ ตรงนี้ก็ อยู่ที่เมื่อใช้งานนะคะเดี๋ยวลองปรับใหม่อีกครั้งหนึ่งว่า ให้สะดวกกับการใช้งานนะคะ ต้องการจะนับไหมนะคะว่า นักเรียนแต่ละห้อง ขาดเรียนกี่คนนะคะ จากนั้นก็มาที่ Column Order ในส่วนของ Column Order เนี่ย ต้องการกำหนดให้แสดงอะไรบ้างนะคะ ก็น่าจะให้แสดงในส่วนของ ชื่อสกุล นะคะ ต้องการกำหนดในชื่อสกุล สาเหตุของการ ไม่เข้าเรียน เพิ่มวันที่ไปสักอีกหนึ่ง นะคะ ก็อาจจะกำหนดในส่วนนี้ กำหนดวันที่วันที่นี้ ใครบ้างที่ ไม่ได้เข้าเรียนนะคะก็จะเป็นการปรับข้อมูลเหล่านี้นะคะ เซฟข้อมูล จากนั้นนะคะเดี๋ยวจะไปปรับอีกนิดนึงนะคะ ไปปรับอีกนิดนึงก็คือในส่วนของ รูปแบบการแสดงผลตรงนี้ค่ะ นะคะถ้าเราต้องการให้มันขึ้นเป็นปุ่มขึ้นมาเพื่อจะได้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ เราก็สามารถที่จะ มา จัดการตรงนี้ได้นะคะเดี๋ยวก่อนดูที่เช็คชื่อ มาที่ Data Checking นะคะตรงห้องนะคะถ้าเราต้องการที่จะทำให้เป็นปุ่มเลือกก็เปลี่ยนนะคะจาก text ก็เปลี่ยนเป็น enum ชื่อวิชาก็เปลี่ยนเป็น enum ชื่อสกุล ก็เป็น enum นะคะส่วนเลขประจำตัว เลขประจำตัวเนี่ย แนะนำว่า ในส่วนของเลขประจำตัวเนี่ย เรา ต้องการที่จะ เดี๋ยวเซฟตรงนี้ก่อนนะคะ ในส่วนของเลขประจำตัวค่ะถ้าเราเซตไว้แค่นี้ เราก็จะเห็นเฉพาะ เลขประจำตัวอย่างเดียวนะคะ แต่ก็ถ้าย้อนไปที่ ได้สอนไว้ในคลิป การออกแบบฐานข้อมูลนักเรียนเนี่ยนะคะ ฐานข้อมูลนักเรียนเนี่ยตัวคีย์หลักเป็นฐานข้อมูลตัวคีย์หลักเป็นเลขประจำตัว แต่ label เนี่ยเรากำหนดไว้เดิมไว้ให้เป็น รูปภาพและชื่อสกุล นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนด ในช่องที่เป็นเลขประจำตัวเนี่ยให้แสดงรูปภาพและชื่อสกุลขึ้นมาแทนก็น่าจะทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ก็มาขอปรับตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของเลขประจำตัวตรงนี้นะคะก็ให้มากำหนดเป็น ref ทีนี้ในส่วนของเลขประจำตัวเนี่ยนะคะ เราต้องการที่จะ ใช้ในส่วนของการสแกน บาร์โค้ดด้วยนะคะ เราต้องการใช้ในส่วนของการแสดงบาร์โค้ดด้วย เพราะฉะนั้นให้มาตรวจสอบตรงนี้นะคะ Other Properties นะคะ ตรงนี้ในส่วนของ เลขประจำตัวนอกจากใช้ Searchable แล้วให้มาคลิกที่ Scannable ด้วยนะคะ จากนั้นก็คลิกที่ Done แล้วก็ Save นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะต้องตรวจเช็คดีๆนะคะ เพราะว่า ถ้าขณะนี้เนี่ยเรากำหนดว่าวันที่เรากำหนดเป็นคีย์หลักเอาไว้ นะคะอย่างเดียว ถ้ากำหนดคีย์หลักที่วันที่ นะคะ จะทำให้ เราจะไม่สามารถกรอกข้อมูลได้แล้วในวันนี้ วันหนึ่งจะกรอกได้แค่รายการเดียว เพราะฉะนั้นในส่วนของ วันนี้นะคะ ในส่วน เราจะต้องมาเช็คว่าในหนึ่งวันเนี่ย เราจะ ในหนึ่งวัน เราจะ กรอกอะไรได้บ้างที่ไม่ซ้ำกัน เราต้องใช้คีย์หลักร่วมกันนะคะ ก็คือ วันที่ห้องและเลขประจำตัวนะคะ แล้วก็ label ให้แสดงเป็นเลขประจำตัว แล้วก็คลิกที่ Save ในส่วนของการแสดงผลตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเมื่อเรากำหนดส่วนของ enum แล้วแต่ละครั้งนะคะ ตรวจสอบด้วยนะคะ ถ้าเราต้องการให้แสดงเป็นปุ่ม อย่าลืมกดปุ่ม button ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่กดเนี่ย input mode มันจะเป็น auto ซึ่งมันอาจจะเลือกในส่วนที่เป็น button หรือ drop down อันนี้เรา fix ไปเลยว่าเราจะใช้ส่วนที่เป็น button นะคะก็จะเป็นตรวจสอบอีกครั้งนะคะ ก็จะเป็นห้อง ในส่วนของวิชาก็เลือกเป็น button ชื่อสกุลก็เป็น button โอเคค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยก็เซฟ ต่อไปเราก็จะออกแบบ ในส่วนของการขาดเรียนนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็ เมื่อใช้งานจะได้สะดวกยิ่งขึ้น คือแยกระหว่างการ เมนูที่ใช้ในการเช็คชื่อ กับเมนูที่มาตรวจสอบการ ขาดเรียนของนักเรียนนะคะ ก็จะใช้ในส่วนของ Table นะคะ ใช่ไหมคะเมื่อเรามาตรวจเช็คในส่วนของ การขาดเรียน เลือกที่ Table ให้ไปอยู่ที่ Position ให้ไปที่เมนู นะคะ ให้เรียงตาม วันที่ กรุ๊ปตามห้องแล้วก็เขาด้วยนะคะ Column Order เราจะให้แสดงอะไรบ้าง นะคะ ก็จะให้แสดงณตอนนี้นะคะเนื่องจาก เราเซตไว้แล้วว่าถ้าเราเลือกเลขประจำตัวเมื่อไหร่ ให้แสดงทั้งรูปและชื่อของนักเรียนเลยนะคะ ก็ ใส่วันที่ ชื่อ สกุล วันที่เลขประจำตัว และสาเหตุในการเข้าเรียน การกรุ๊ปนะคะ เราจะกรุ๊ปตามห้องและ กรุ๊ปตามการ มาเรียนด้วย นะคะ ซึ่งจะได้เห็นว่า เมื่อเราต้องการดูข้อมูลเราจะรู้เลยว่า ขาดเรียนกี่คนนะคะ เสร็จเรียบร้อยเซฟเลยนะคะ ต่อไป จะเป็นเรื่องของการ ออกแบบชาร์ต การขาดเรียนนะคะ ชาร์ตการขาดเรียนก็จะดึงมาจาก Checking ก็มาเลือกรูปแบบที่ชาร์ต แล้วก็จะเห็น รูปแบบของ กราฟนักเรียนที่สอนทั้งหมดนะคะ เลือกรูปแบบเลือกสีได้นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการสาธิตไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ